พ่นไปเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักสวนครัวของเราแน่นอนครับ ฉีดพ่นแบบนี้ รับรอง เพลี้ยมดหนอนแมลงหายแน่นอนครับ ดูสิครับ เป็นลายเลยครับ ดูทางเป็นทางเลยเต็มเลยครับเนี่ย มันคือตัวอะไรครับคุณผู้ชมครับ ไม่เห็นตัวด้วย ส่วนมากแล้วมันจะมาช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องทำการกำจัดนะครับ กำจัดหรือว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่ก็มีครับ ต้นมะเขือเทศกำลังเล็กอยู่ ดูสิครับ ใบลายหมด โอ้โห ดูใบนี้สิครับ แห้งเหี่ยวเฉาหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราต้องมากำจัดนะครับ กำจัดด้วยวิธีไหนครับ กำจัดด้วยอะไรครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การกำจัดหนอนหรือว่าแมลงด้วยกันเลยนะครับ นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดเพลี้ยมดหนอนแมลงนะครับ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา นั่นก็คือนี่ครับ ยาพารา 1 เม็ด จะทำให้พืชผักของเราแข็งแรง โตไว ใบใหญ่ ใบเขียวด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์มากมาย เช่นโปรตีน วิตามิน ทำให้พืชผักแข็งแรง โตไว และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ยครับ เราจะนำมากำจัดเพลี้ย มดหนอนแมลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมน้ำมา 1.5 ลิตร ใส่ยาพาราลงไปเลยครับ 1 เม็ด รอจนกว่ายาพาราของเราจะละลาย หรือว่าจะทุบก็ได้นะครับ จะทุบให้ละเอียดเลยก็ได้ แล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำซาวข้าวลงไปครับ 1 แก้ว แบบนี้ครับ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ครับ นี่มันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ น้ำส้มควันไม้ใส่ไปครับ 1 ฝา ทำการปิดฝาครับ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็เขย่า นี่ครับเราก็จะได้ น้ำยา กำจัด เพลี้ย มดหนอน หรือว่าแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นนะครับ เวลาฉีดพ่น ให้ฉีดพ่นช่วงเย็น เพราะว่า แมลงหรือว่าหนอนนะครับ มันจะมากัดกินพืชผักสวนครัวของเราในช่วงเย็น เราควรฉีดช่วงเย็นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับ ดูสิครับเป็นทางเลย หนอนทั้งนั้นแหละครับ ให้เราฉีดนะครับแดดร่มลมตกแบบนี้ก็คือช่วงเย็นครับฉีดพ่นไปเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักสวนครัวของเราแน่นอนครับ ฉีดพ่นแบบนี้ รับรอง เพลี้ยมดหนอนแมลงหายแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ บำรุง พืชผักสวนครัวของเรา ให้แข็งแรงโตไวด้วยนะครับ นี่ครับช่วงเย็นๆแบบนี้มีแดดอ่อนๆแบบนี้เราฉีดพ่นได้เลยนะครับเวลาฉีดพ่นก็อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรา แข็งแรง แล้วก็แมลงไม่มากิน แน่นอนครับ นี่ครับคุณผู้ชมดูครับ คะน้าครับ เห็นไหมครับว่าหนอนแน่นอน มันมากินจนหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วเราต้อง ทำการป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ฉีดพ่นไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น บนใบแบบนี้หรือว่าใต้ใบแบบนี้ครับฉีดพ่นไปเลยนะครับ รับรองครับ ไม่มีแน่นอนเพลี้ยหนอนแมลงที่มากัดกินพืชผักของเรานะครับ หนีกระเจิงแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตรงนี้ไม่กิน เพราะว่า มันยังไม่มานี่เองครับ เราฉีดพ่นป้องกันได้เลยนะครับ โอ้โห ผักกาดครับดูสิครับ ใบแหว่งไปเยอะเลย หนอนแน่นอนครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกแบบนี้ก็ฉีดพ่นได้นะครับ ป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับต้นพริก ครับ ต้นพริกแบบนี้ดูสิครับใบเหลืองแล้ว มีเพลี้ยแน่นอนเห็นไหมครับ เพลี้ยที่อยู่ลำต้นบนพริก มาแล้วฉีดพ่นไปเลยครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ ไม่ให้มันลุกลามไปใหญ่กว่านี้ครับ ดูสิครับใต้ใบแบบนี้ฉีดพ่นไปเลยนะครับ จะทำให้พริกของเรา โตไว ไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลง มากินแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการกำจัด เพลี้ยมดหนอนแมลง ด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือน้ำขวนไม้นั่นเองครับ สามารถกำจัด เพลี้ยมดหนอนแมลง ได้ด้วยนะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel นะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ